รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเราพบกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง FM 101 ในรายการ Money Plus เริ่มต้นบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของเราได้ผ่านทางเว็บไซต์ www.youthcareyou.com www.yutcareyou www.youthcareyou.com นะครับส่วนการติดต่อโดยตรงกับเราก็ทำได้ไม่ว่าจะเป็นฮอตไลน์สายด่วน 0819849735 0819849735 วิธีที่ 2 ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญเลยนะครับแล้วก็เชิญในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราจะทำให้สามารถรับฟังรายการของเราได้ทั้งสดก็ได้ย้อนหลังก็ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus นะครับคุณพรพันธ์หมายเลขโทรศัพท์4ตัวหลัง4307นะครับคุณพรพันธ์บอกว่ากุ้มใจจังเลยจะลงทุนยังไงดีตอนนี้อยากให้ผลตอบแทนสูงกว่าอัตราเงินเฟ้อถ้าต้องการลงทุนสูงกว่าแค่เงินเฟ้อเนี่ยผมว่าทางเลือกเยอะเลยนะครับคือยามดอกเบี้ยจะขยับขึ้นมาเงินเฟ้อก็จะสูงขึ้นมาได้บ้างแต่ว่าการลงทุนอื่นๆที่นอกเหนือจากการฝากเงินเนี่ยก็มีโอกาสที่จะชนะเงินเฟ้อได้นะครับถ้าพูดถึงตราสารหนี้แน่นอนแหละครับในยามดอกเบี้ยจะปรับเพิ่มสูงขึ้นตราสารหนี้ระยะยาวที่ออกไปแล้วก็จะน่าสนใจน้อยกว่าตราสารหนี้ระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางนะครับส่วนการลงทุนประเภทกองอสังหาริมทรัพย์หรือกองรีทเนี่ยแม้ว่าจะดูความน่าสนใจลดลงมาบ้างในยามดอกเบี้ยกำลังจะปรับเพิ่มสูงขึ้นแต่ก็ยังคงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจทั้งเรื่องผลตอบแทน 5% 6% หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตการลงทุนของเราควรจะกระจายมายังกองทุนประเภทรีทหรือว่าอสังหาริมทรัพย์บ้างนะครับแต่ที่น่าสนใจมากๆก็คือเรื่องหุ้นครับการลงทุนในหุ้นในระยะยาวๆลงทุนแบบสม่ำเสมอยังคงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ แล้วก็จะตอบโจทย์คุณพรพันธ์ด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับโดยเฉลี่ยระยะยาวแล้วยังคงสร้างผลตอบแทนที่สูงกว่าอัตราเงินเฟ้อคือสู้เงินเฟ้อได้นั่นเองนะครับคุณพรพันธ์นะครับเอาเป็นว่าสนใจจะลงทุนหุ้นตัวไหนก็สามารถที่จะฝากคำถามมาทางเราได้อีกนะครับคุณพรพันธ์ครับมาช่วยกันทำการบ้านเยอะๆจะได้ตัดสินใจได้ดีขึ้นแล้วก็เพิ่มโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีและประสบความสำเร็จในการลงทุนได้มากขึ้นนะครับเป็นกำลังใจให้ครับคุณพรพันธ์ครับเมื่อวานนี้คุณพันนี7465นะครับฝากถามเรื่องกองทุนนะครับปรากฏว่าเป็นกองเดียวนะครับก็คือกอง BCAP MSCI Thailand ETF นะครับกองนี้เนี่ยจะมีความน่าสนใจแค่ไหนมีความน่าสนใจอย่างไรราคาสูงไปไหมช่วงนี้นะครับควรจะลงแบบไหนลงเป็นก้อนเดียวหรือว่าทยอยลงทุนผมบรรจุให้ในคิวเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีผู้เชี่ยวชาญกูรูในเรื่องนี้โดยตรงมาตอบให้เร็วๆนี้นะครับคุณพันนีครับอดใจรอไม่นานครับแหมเมื่อวานนึกว่า3กองจริงๆแล้วคือกองเดียวก็คือกอง BCAP MSCI Thailand ETF นั่นเองนะครับและช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมีการประกาศรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมสัมมนาในมหกรรมชวนคนไทยใช้กองทุนสร้างเงินล้านที่จัดโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยสัมมนาที่ว่าก็คือสัมมนาออมหมื่นออมพันสร้างฝันเงินล้านด้วยกองทุนรวมซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งของมหกรรมชวนคนไทยใช้กองทุนสร้างเงินล้านซึ่งจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาณ หอประชุมศาสตราจารย์สังเวียนอินทรวิชัยชั้น 7 อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับงานนี้เริ่มตั้งแต่เช้า 10 นาฬิกานะครับครบถ้วนทุกกองทุนที่จัดมาให้เลือกช็อปกว่าพันกองทุนจากบลจ.ชั้นนำเริ่มต้นทยอยลงทุนแค่พันเดียวก็ลงทุนได้นะครับพบกับกิจกรรมแนะนำกองทุนแบบตัวต่อตัวจากผู้เชี่ยวชาญเลยและก็เริ่มปฏิบัติการวางแผนลงทุนกับเครื่องมือสุดล้ำออมเท่าไหร่จึงจะมีใช้ตอนเกษียณมาหาคำตอบได้ในงานนี้นะครับแล้วก็ช่วงบ่ายครับจะมีปาฐกถาของพี่ตู่คุณวรวรรณธาราภูมิแล้วก็ตามด้วยสัมมนาออมหมื่นออมพันสร้างฝันเงินล้านด้วยกองทุนรวมที่เราเปิดให้ลงทะเบียนกันตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับวันนี้ก็จะมีการประกาศรายชื่อนะครับท่านที่ไปร่วมสัมมนาในงานนี้ในโควต้าของรายการวิทยุ Money Plus และรายการวิทยุ Money Shot นะครับทั้งหมดประมาณ 400 ท่านด้วยกันนะครับจะมีการประกาศรายชื่อผ่านทางเว็บไซต์ www.youthcareu.com และผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus นะครับรวมทั้งก็จะติดต่อไปยังท่านที่มีสิทธิ์ร่วมสัมมนาในครั้งนี้ด้วยนะครับและจะได้รับสิทธิพิเศษอะไร สิทธิพิเศษตรงไหนยังไงก็จะแจ้งให้ทราบด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะประกาศรายชื่อนะครับขอบคุณทุกท่านเลยที่แสดงความสนใจมาอย่างล้นหลามนะครับแล้วไปพบกันในงานในวันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ 10 นาฬิกาเป็นต้นไปที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแห่งใหม่ชั้น 7 ห้องประชุมศาสตราจารย์สังเวียนอินทรวิชัยแล้วไปพบกันในงานนะครับไม่ได้ลงทะเบียนไม่เป็นไรก็ไปได้ครับ walk in ไปก็ได้แต่ว่าจะมีที่นั่งไหมเนี่ยก็ต้องไปลุ้นกันหน้างานนะครับแล้วไปพบกันในงานให้ได้นะครับคุณผู้ฟังครับส่วนช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินเดี๋ยวไปดูแนวโน้มตลาดหุ้นจะเป็นอย่างไรหลังจากเมื่อวานเนี่ยหลุด 1570 ลงไปนะครับเทรนด์แนวโน้มต่อไปจะเป็นอย่างไรจะใช้กลยุทธ์แบบไหนรวมทั้งหุ้นเด่นจากบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยด้วยผมเชิญคุณสุโชติ ถิรวรรณรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณสุโชติสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะขอไปไล่เลียงปัจจัยต่างประเทศซะหน่อยเขาบอกว่าช่วงนี้น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับเรื่องของเซนติเมนต์จากตลาดสหรัฐวันนี้จะมีสักแค่ไหนครับวันนี้
ครับ จริงๆต้องบอกว่าทางฝั่งสหรัฐคือดูดีเลย นักลงทุนคาดหวังเชิงบวกอย่างมากเลยนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจของประธานาธิบดีทรัมป์โดยเฉพาะเรื่องของการลดภาษี
ลดภาษีเงินได้นิติบุคคล
ครับ แต่เมื่อเศรษฐกิจทางฝั่งสหรัฐดี แนวโน้มทุกอย่างดูดี สิ่งที่ตามมาคือความกังวลในเรื่องของเม็ดเงินลงทุนไหลออก
เรื่องของฟันโฟจะไหลออกกลับไปยังสหรัฐ
ครับ ทุกคนกังวลในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็บังเอิญสอดคล้องกับในเรื่องของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่ดีดตัวขึ้นมา
ฟื้นตัวแรงด้วยหรือเปล่า
ครับ ครับฟื้นตัวขึ้นมาตอนนี้เนี่ยหลายฝ่ายนะครับ โดยเฉพาะทางฝั่งผู้ว่าการเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียออกมาหนุนในเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยในเดือนพฤษภาคมนี้เลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ต้องบอกว่าย้ำนิดนึงว่าวิวของทาง KGI คือเราคิดว่าขึ้นเดือนมิถุนาแต่ว่าตรงนี้อย่างไรก็ตามนะครับ มันเกิด sentiment ด้านลบเกิดขึ้น ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งนะครับ ก็เลยอาจจะเกิดความกังวลในเรื่องของเม็ดเงินทุนไหลออกจากภูมิภาคเอเชีย เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้เห็นภาพหนึ่งเกิดขึ้น ซึ่งตรงนี้เกิดภาพอย่างนี้มาสักประมาณ 1-2 สัปดาห์แล้ว คือฝั่งสหรัฐหุ้นบวก แต่เอเชียหุ้นไม่บวก
นะครับแล้วฝั่งยุโรปล่ะมีอะไรไหมตอนนี้
ครับปัจจัยลบที่เกิดขึ้นตอนนี้ต้องบอกเป็นเพียงแค่เชิง sentiment ก็คือเรื่องของประเด็นการ Brexit นะครับว่าทางคืนวันนี้เขาจะมีการประชุมภาษาไทยเรียกว่าสภาขุนนาง
สภาขุนนางอังกฤษ
ใช่ครับ ว่าจะเดินหน้า Brexit ไหม ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางนักเศรษฐศาสตร์ KGI เรามองว่าไม่ได้กระทบในเรื่องของเศรษฐกิจไทยมากนัก
ครับ
แต่มันอาจจะกระทบในเชิงของ sentiment การลงทุนในตลาดหุ้น นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าดูปัจจัยต่างประเทศแล้วเนี่ยของทางสหรัฐค่อนข้างดีแต่อาจจะส่งผลเชิงลบต่อตลาดในแถวนี้รวมทั้งบ้านเราด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือปัจจัยภายนอกนะครับ
ครับ
แล้วปัจจัยภายในบ้านเราตอนนี้โฟกัสในเรื่องผลประกอบการไตรมาส 4ยังคงเป็นหลักอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ยังคงไม่มีประเด็นใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับ ประเด็นตอนนี้เนี่ยเน้นไปที่ผลประกอบการไตรมาสที่ 4 ซึ่งมีการทยอยประกาศออกมาแล้วส่วนหนึ่ง
ครับ
เท่าที่สังเกตจะเห็นหุ้นในกลุ่ม 2 กลุ่มที่ค่อนข้างโดดเด่นเลย ก็คือหุ้นในกลุ่ม non finance
กลุ่ม Non Finance ก็คือสินเชื่อรายย่อยส่วนบุคคล
ครับ
และอีกกลุ่มล่ะครับ
จะเป็นกลุ่ม consumer
สองกลุ่มนี้จะโดดเด่นแหละครับ
ครับมีผลประกอบการออกมาแล้วนะครับ กลุ่ม non bank นะฮะอย่างหุ้นกลุ่มสวัสด์ MTLS ที่เป็นสินเชื่อรายย่อยส่วนบุคคลนะครับ ต้องบอกว่าผลประกอบการดีกว่าที่ consensus คาด
อืม
นะครับ ขณะที่กลุ่ม consumer นะครับ ก็มีการรายงานผลประกอบการทยอยออกมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าออกมาค่อนข้างดีกว่าที่ consensus คาดเช่นกัน
ครับ
นะครับ
ให้จับตาดูให้ดีใช่ไหม
ครับสองกลุ่มนี้น่าจะ outperform ได้นะครับ
นะครับเอาละครับแล้วมุมมองทางสัญญาณเทคนิคจากทางบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยหลังจากไม่สามารถจะทะลุ 1,600 จุดแล้วขึ้นไปยืนได้แต่ในขณะเดียวกันก็หลุดแนวรับสำคัญคือ 1,570 ลงมาเทรนด์หรือแนวโน้มตลาดหุ้นบ้านเราต่อไปเทรนด์แนวโน้มจะเป็นยังไงต่อครับ
ครับ ต้องบอกว่าพอหลุดแนวรับสำคัญที่เป็นเทรนขาขึ้นคือ 1,570 ผมมองว่าตอนนี้เนี่ยมีโอกาสลงไปทดสอบนะครับ แนวรับแรกเลยคือบริเวณ 1,560
จาก 1570 ก็อาจจะลงไปทดสอบที่ 1560
ใช่ครับ เสร็จแล้วสิ่งที่ผมกังวลเพิ่มเติม
ครับ
นะครับ คือ indicator บางตัว นะครับ ไม่ว่าจะเป็น RSI หรือ MACD
ครับ
มีการปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องขณะที่ตัวดัชนี Set Index เองเนี่ยยังยืนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในภาพนี้ภาษาทางเทคนิคจะเรียกว่า bearish divergence นะครับ คือ indicator ลงแล้วแต่ราคาหุ้นยังไม่ลง
Indicator ลงแล้วราคาหุ้นยังไม่ลงก็แสดงว่ามีโอกาสสูงที่จะลงตาม indicator ใช่ไหม
ใช่ครับ มีโอกาสสูงที่จะเกิดการพักฐานถ้าหลุด
ครับ
1560 นะครับ โดยแนวรับถัดไปที่ผมมองไว้คือบริเวณ 1,540 นะครับ
ถ้า 1560 หลุดเนี่ยอาจจะลงไปลูดเลย
ครับ
ถึงประมาณ 1,540 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้ว recommend ในเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนจากทาง KGI ถ้าระยะสั้นตลาดมีแนวโน้มเป็น sideway down เนี่ยกลยุทธ์จะทำยังไงดีครับคุณสุโชติครับ
ครับสำหรับคนที่มีอยู่ติดหุ้นอยู่ ถ้าหลุด 1,560 แล้วบางตัวขาดทุนไม่มากนัก
ครับ
หรืออาจจะยังมีกำไรอยู่ ผมแนะนำให้ล็อกกำไรขึ้นมาก่อน
ล็อกกำไรขึ้นมาคือให้ขายก่อน
ใช่ครับ
ถ้าหลุด 1560 ลงไปถ้าขาดทุนไม่เยอะหรือพอมีกำไรบ้าง
ครับ ครับ
คุณสุโชติแนะนำว่าให้ขายล็อกกำไรออกมาก่อน
ใช่ครับ แต่ถ้ายืนได้ 1560 อาจจะถือรอลุ้นสักนิดนึง
แต่ถ้า 1560 ยืนได้ก็ให้ใจเย็นๆถือต่อไป
ครับ อาจจะมีการ rebound ได้
อาจจะมีการ rebound กลับขึ้นมาได้นะครับ
ครับ
ให้ใช้กลยุทธ์นี้นะครับ
ครับ
เอาละครับมาถึงตอบคำถามคุณผู้ฟังที่รักที่ฝากคำถามมาผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับคุณทัพทิมฝากคำถามมาถึงหุ้นของ CAT CHG หรือว่าโรงพยาบาลจุฬารัตน์จำกัดมหาชน คุณทัพทิมบอกว่าระดับราคาก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแถวแถว2บาท60 2บาท66 สตางค์ถ้าทางคุณทัพทิมจะสนใจหุ้นโรงพยาบาลจุฬารัตน์ก็เลยสงสัยว่าจะเข้าซื้อสะสมได้ที่ระดับราคาไหน ประมาณ2บาท66 สตางค์เข้าซื้อได้แล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ได้เนี่ยราคาที่เหมาะสมเนี่ยควรจะเข้าซื้อได้แถวไหน วิวหรือแนวโน้มหุ้นของโรงพยาบาลจุฬารัตน์จะเป็นอย่างไร เชิญครับคุณสุโชติครับ
ครับสำหรับตัว CHG นะครับ ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าทางฝ่าย Research KGI เราออกบทวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานไปแนะนำเพียงแค่ถือนะครับ
ครับ ในขณะที่หลายๆโบรกเนี่ย
เพราะ
recommend ซื้อนะ
ครับ
แต่ว่า KGI recommend แค่ถือเหรอครับ
ครับ คือเรามองว่าราคาตรงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะเต็มมูลค่านะครับ คือเราประเมินราคาเหมาะสมอยู่ที่แค่2.40 บาท
โอ้ให้ค่อนข้างต่ำนะ
ครับ
ให้ราคาเหมาะสมของจุฬารัตน์แค่2.40 บาทเองเหรอครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าตรงนี้คือเต็มมูลค่าแล้วกันนะในคำแนะนำเชิงพื้นฐาน
ครับ
แต่ถ้าในคำแนะนำของเชิงเทคนิค ต้องบอกว่าตรงนี้โอกาสปรับลงเริ่มที่จะจำกัดเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่า indicator บางตัวเริ่มชี้ภาวะที่เรียกว่า oversold
ขายมากเกินไปแล้ว
ครับหรือขายมากเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านักลงทุนสนใจที่จะดูตัว
ครับ
CHG
ครับ
นะครับ ตรงนี้ผมเนื่องจากว่าพื้นฐานเราไม่ได้แนะนำซื้อ
ครับ
ผมแนะนำเป็นเรื่องของการเก็งกำไรจากภาวะ oversold แล้วกัน
เก็งกำไรจากภาวะ oversold นะครับ
ครับ
แล้วเข้าได้ในระดับราคาแถวไหนครับเนี่ย
แนวรับสำคัญของเขาเลยนะครับจะอยู่ที่บริเวณ2.55 บาท
2.55 บาท
ครับ
ทยอยเข้าได้แต่ย้ำว่าเป็นลักษณะเก็งกำไรในระยะสั้น
ครับ ใช่ครับ
ยังไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ
ครับ
แต่ว่าให้เป็นลักษณะการเก็งกำไรในระยะสั้นเพราะว่าเกิดภาวะขายมากเกินไป
ใช่ครับ
จุดที่จะเข้าคือ2.55 บาทใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแนะนำคุณทัพทิมยังไงดีครับ
แนะนำเก็งกำไรนะครับที่บริเวณ2.50
ครับ
บาทถึง2.55 บาทแล้วกัน ถ้ามีการ rebound ดีดขึ้นมาที่บริเวณ2.70 บาทแนะนำขายล็อกกำไรก่อน
งั้นประมาณนี้นะครับคุณทัพทิมครับคุณผู้ฟังก็เช่นเดียวกันนะครับมีคำถามรีบนะครับส่งมาให้โดยด่วนเลยนะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน
นะครับ
LINE ของเรา LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญเลยนะครับส่วนท่านที่ส่งคำถามมาแล้วนะครับรอนะครับรีบจัดคิวตอบให้โดยด่วนในวันต่อๆไปเช่นเดียวกันนะครับมาถึงช่วงนี้จะขอดูหุ้นเด่นจากทางบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยหุ้นเด่นประจำสัปดาห์นี้ปกติขอแค่2สัปดาห์นี้เนี่ยจะมีมากกว่า2ไหมครับคุณสุโชติ
ครับ ผมขอเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น 3 ตัวนะครับ
โอ้โหอย่างนี้เขาเรียกว่าใจถึงพึ่งได้
ครับ เนื่องจากว่ามองว่าถ้าหลุด 1560 ลงมานะครับ 1540 ผมมองเป็นโอกาสในการเข้าซื้อ
ครับ ครับเอาละครับไปดูหุ้นเด่นมีทั้งหมดวันนี้3ตัวใช่ไหมครับ
ครับ
ไปดูหุ้นเด่นตัวแรกจากทาง KGI ก่อนเลยครับ
ครับ ผมเลือกเป็นตัว PTTGC
บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
ไฮไลท์ของ PTTGC อยู่ตรงไหนครับ
คงมีอยู่ 2 เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกคือแนวโน้มสเปรดปิโตรเคมีเรามองเป็นบวกต่อทั้งปีสำหรับปีนี้ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับในเรื่องของการที่บอร์ด PTTGC อนุมัติในการเข้าซื้อกิจการที่เกี่ยวข้องกับปิโตรเคมีจากกลุ่มปตท.มูลค่าเงินลงทุน 26,000 ล้านบาท แล้วต้องบอกว่าธุรกิจที่เขาอนุมัติให้ซื้อตรงนี้เนี่ยเป็นธุรกิจที่ดีและทำกำไรของกลุ่มปตท.ด้วย
ครับ
นะครับไม่ใช่ธุรกิจไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ถ้าซื้อเข้ามาน่าจะแอดในเรื่องของกำไรเพิ่มขึ้น
ครับ
นักวิเคราะห์เรามีโอกาสปรับประมาณการขึ้นหลังจากการเข้าซื้อกิจการตรงนี้
และคอมเมนต์อย่างเป็นทางการจากทางบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทย ซื้อถือหรือขายหุ้นของ PTTGC ครับ
ครับแนะนำซื้อนะครับ
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมครับ
เป้าพื้นฐานอยู่ที่ 76 บาท โดยยังไม่ได้รวมการซื้อกิจการ
ครับนะอันนี้ดอกจันไว้ด้วยว่าราคาเป้าหมายพื้นฐาน 76 บาท ยังไม่รวมโครงการต่างๆที่ปตท.สผ.จะเข้าไปซื้อกิจการเขานะครับ
ครับ
ยังไม่รวมนะครับ
ครับ
เป้าหมายพื้นฐานอยู่ที่ 76 บาทนะครับ
ครับ
แล้วทยอยเก็บสะสม PTTGC ที่ระดับราคาแถวไหนครับ
ครับสำหรับตัว PTTGC การแกว่งตัวผมมองเป็นลักษณะของการ sideway up อยู่นะครับมองแนวรับที่
ครับ
68 บาทนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตลาดมีการพักฐานลงมา 68 บาทน่ารับ แต่ในกรณีที่ภาพรวมตลาดฟื้นตัวขึ้นมาได้ในช่วงเย็นวันนี้นะครับอาจจะมองที่
ครับ
70 บาท 25 สตางค์เป็นจุดเข้าซื้อถ้าเกิดว่ามีการผ่านขึ้นไปได้
ครับ ถ้าซื้อ 68 บาทไม่ทันก็ไปซื้อแถวๆสัก 70 บาทต้นๆ
ครับ
ยังคงเข้าซื้อได้นะครับ
ครับ
สำหรับ PTT Global Chemical จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
ขยับมาดูหุ้นเด่นตัวที่ 2 ครับ
ตัวที่2ผมเลือกเป็นตัว AH
Abico High-Tech จำกัดมหาชนนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ค่อยมีโบรกพูดถึงหุ้นตัวนี้สักเท่าไหร่นะ
ครับ
ชอบตรงไหนครับเนี่ย
กลุ่มชิ้นส่วนยานยนต์ต้องบอกว่าเข้าสู่ดาวไซเคิลมาต่อเนื่องหลายปี
ใช่
ตั้งแต่หมดในเรื่องของรถยนต์คันแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าตอนนี้กลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์น่าจะพ้นจุดต่ำสุดไปแล้ว
ครับ
หนึ่งเลยคือในเรื่องของราคาสินค้าเกษตรฟื้นตัว
ครับ
กำลังซื้อดีขึ้นนะครับความเชื่อมั่นผู้บริโภคฟื้นตัวหมดภาระรถคันแรกและการส่งออกรถยนต์ปีนี้น่าจะฟื้นตามแนวโน้มเศรษฐกิจโลก
ครับ
แล้วก็ในส่วนของตัว AH เองเนี่ยตอนนี้ PE ratio สำหรับปี 2560 อยู่ที่ 9.5 เท่าถือว่าเป็นหุ้นที่ไม่แพงเลย
ครับ
นะครับแล้วก็มีธีมในเรื่องของการฟื้นตัวของกลุ่มอุตสาหกรรม
ครับ แล้วก็ผู้บริหารก็เพิ่งไปให้ข้อมูลในงาน Opp Day เมื่อไม่กี่วันมานี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
สำหรับ Abico High-Tech จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
และคอมเมนต์อย่างเป็นทางการจากทาง KGI ประเทศไทย ซื้อถือหรือขายหุ้นของ AH ครับ
ครับแนะนำซื้อนะครับ
ราคาเป้าหมายพื้นฐานเท่าไหร่ครับ
ครับตรงนี้ผมขอใช้เป้าพื้นฐานของใน Bloomberg Consensus จะอยู่ที่
ครับ
17 บาท 80 นะครับ
17 บาท 80 สตางค์นะครับ
ครับ
17 บาท 80 สตางค์เป็นราคาเป้าหมายพื้นฐานนะครับ
ครับ
แล้วทยอยเก็บได้ที่ระดับราคาแถวไหนครับ
แนวรับสำคัญสำหรับตัว Abico High-Tech หรือ AH นะครับจะอยู่ที่ 15.40 บาท
15 บาท 40 นะครับ
ครับ แต่ในกรณีที่ถ้ามีการดีดพ้นแนวต้านที่บริเวณ 16 บาท แนะนำ follow buy นะครับ
ซื้อตามต่อเลย
ครับ มีโอกาสทดสอบแนวต้านถัดไปที่ 16.70 บาท
นี่คือหุ้นเด่นตัวที่ 2 นะครับ
ครับ
AH หรือว่า Abico High-Tech จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
มาดูหุ้นเด่นตัวสุดท้ายประจำสัปดาห์นี้แล้วครับ
สำหรับตัวสุดท้ายผมแนะนำเป็นลักษณะของการทยอยซื้อสะสมนะครับแนะนำเป็นหุ้นสีไทยนะครับ
ครับ สีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชนเหรอครับ
ใช่ครับ
น่าสนใจตรงไหนครับสำหรับสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชนครับ
ครับ ต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยแย่ทั้งปีเลย
ครับ
ทุกไตรมาสผลประกอบการเป็น downtrend ทั้งปีเลย
อืม
นะครับ เพราะมีปัจจัยลบค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภูมิอากาศปีที่แล้วอากาศหนาว
อืม
ลูกค้าเครื่องดื่มหาย
ครับ
นะครับ มีการย้ายเครื่องจักรจากไทยไปเวียดนาม ก็ทำให้กำลังการผลิตเขาชะลอไป
ครับ
ในช่วงไตรมาส 3 ไตรมาส 4
แต่โรงงานที่เวียดนามเขาใหญ่นะ
ครับ คือมีการย้ายไปแล้วเพื่อหาลูกค้าใหม่เพิ่มเติม
<chuckles> ครับ
นะครับ แล้วก็สุดท้ายในช่วงไตรมาสที่ 4 แจ็คพอตเข้าไปอีกเรื่อง ทางภาครัฐเข้ามาตรวจสุขอนามัยของโรงงานที่ผลิตเครื่องดื่ม คือตรวจสุขอนามัยของลูกค้า
อืม
หุ้นสีไทย
ครับ
ก็หยุดการผลิตไปอีก นะครับทั้งที่ย้ายเครื่องจักรไปแล้วก็หยุดการผลิต
อืม ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นผลประกอบการไตรมาสที่ 4 ผมเชื่อว่าจะแย่เป็นไตรมาสสุดท้าย
อืม
และจากการเข้าพบผู้บริหารนะครับ ตอนนี้สายการผลิตต่างๆเนี่ยเริ่มกลับมาแล้ว
ครับ ไฮไลท์คือกำลังจะ turn กลับมาในปีนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ไตรมาสที่ 1 เริ่มผลิตทุกอย่างกลับสู่ระดับใกล้เคียงปกติ แล้วก็ไตรมาสที่ 2 ที่เข้าสู่ฤดูร้อนหน้าร้อนก็คงจะเป็นช่วงพีคของเขา เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าเป็นโอกาสในการซื้อสะสม โดยเฉพาะนะครับสำหรับนักลงทุนที่ถ้ารับความเสี่ยงได้สูง อาจจะซื้อสะสมแถวๆบริเวณ 2 บาท
ครับ
แต่ถ้ารับความเสี่ยงได้น้อยหน่อย รอการประกาศงบไตรมาสที่ 4 ก่อน
รอให้มันแย่สุดๆก่อน
ใช่ครับ
แล้วค่อยเข้า
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้สีไทยซูเปอร์แวร์จำกัดมหาชน recommend คือทยอยซื้อสะสมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทยอยซื้อสะสมนะ
ครับ
ราคาเป้าหมายพื้นฐานเท่าไหร่ครับ
ครับ ผมประเมินเอาไว้ที่2บาท74 สตางค์นะครับ
2บาท74 สตางค์นะครับ
ครับ
2บาท74 สตางค์นะครับ
ครับ
แล้วแนวรับสำคัญคือทยอยเก็บสะสมได้ที่ระดับราคาเท่าไหร่ครับ
ที่บริเวณ 2 บาทบวกลบนะครับ
ประมาณ 2 บาทต้นๆนะครับ
ครับ
2 บาทบวกลบเนี่ยทยอยเก็บสะสมได้
ครับ
สำหรับสีไทยซูเปอร์แวร์จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
นี่คือ 3 หุ้นเด่นจากทาง KGI ประเทศไทย ประกอบด้วย PTT Global Chemical จำกัดมหาชน เป้าหมายพื้นฐาน 76 บาท AH Abico High-Tech จำกัดมหาชน ราคาเป้าหมายของ Bloomberg Consensus 17 บาท 80 สตางค์และปิดท้ายด้วยการแนะนำให้ทยอยซื้อสะสมสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน ราคาเป้าหมายพื้นฐาน 2 บาท 74 สตางค์นะครับ
ครับ
จะมีอะไรเพิ่มเติมไปยังผู้ลงทุนเชิญครับ
ครับ ถ้าจะเพิ่มเติมผมเพิ่มเติมในเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ อย่างที่บอกนะครับ 1560 ถ้าหลุดขายล็อกกำไรก่อน และถือเป็นโอกาสซื้อสำหรับคนที่ยังไม่มีสำหรับคนที่พอร์ตยังว่างอยู่ ถือเป็นโอกาสซื้อที่บริเวณ
ครับ
1540 แต่ถ้าใครมีอยู่ตรงนี้ขายล็อกกำไรก่อนก็ดี
หมายถึงถ้าหลุด 1560 ลงไปนะครับ
ใช่ครับ
มีกำไรก็ขายล็อกกำไรออกมาก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับคุณสุโชติครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ คุณสุโชติ ถิรวรรณรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย จากบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยนะครับ มาคุยมาให้ความรู้มาตอบคำถาม และฝากหุ้นเด่นเอาไว้ให้เราไปทำการบ้านต่อก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ เอาละครับ เราจะพักกันครู่เดียว แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทัน ทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทัน ทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดย ยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์คอนโด โทร 1739 หรือพฤกษา .com